สวัสดีครับพบกับบ่าวแทนนะครับผม FORD พระนคร Channel ครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวคันนี้เลยครับผมเป็น Next Gen นะครับผมเป็นตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รุ่นนี้นะครับผม เครื่อง 2.0 นะครับผม170 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรครับผมเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม จะหล่อๆยังไง เป็นยังไงบ้างไปชมกันครับผมเชิญเลยครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะแต่งสไตล์ทรง Raptor นะครับผมกระจังหน้าของเราครับผมเป็น FORD อันนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็สีดำครับผมหรือลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับผมสำหรับตัวหนังสือ FORD ตัวนี้นะครับผม แล้วก็เราก็มีมาพร้อม ไฟมินิ LED ด้วยนะครับผมเป็นไฟมินิ LED จะติดตลอดเวลานะครับในการขับขี่ของเรานะครับผมไม่ว่าจะเปิด สตาร์ทเครื่องหรือเปิดประตูก็จะติดตลอดเวลานะครับผมอันนี้มินิ LED นะครับผม มาดูด้านนี้เสร็จแล้วครับผมไฟหน้าจะมีการแปลงใหม่นะครับไฟหน้านี่ครับผมจะเป็นแบบ เหมือน Transformer ครับผมตัวนี้ครับเห็นไหมครับตาอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเหมือน Transformer เลยแล้วก็มีครอบ ไฟให้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นสีดำด้านนะครับผมครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยครับผม มาดูที่ กันชนครับผมกันชนของเราเนี่ยเป็นกันชน Hamer นะครับผมก็มี ติดเพื่อความหล่อและก็สายลุยโดยเฉพาะสไตล์ออฟโรดนะครับผมนะครับมีไฟ LED ไปในตัวนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็น กันชนหน้า Hamer แล้วก็มีห่วงลากจูงให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ลากรถได้ประมาณ3ตันนะครับผมตัวนี้ก็ติดตั้งกับเซตซีเลยนะครับผมของเราแล้วก็มีกันแคร้งนะครับผมกันกระแทกด้านล่างเหมาะสำหรับสายลุยโดยเฉพาะครับเวลาลุยโคลนลุยนะครับผมก็จะ save เครื่องห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีครับผม เป็นไงครับดูหล่อๆด้านหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้าง ด้านข้างของเรานะครับผมก็จะมีติดซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะครับผมซุ้มล้อเวลาเราติดแม็กหรือว่าติดยางที่มันใหญ่ๆแบบนี้กลัวมันล้นออกมาจากตัวรถนะครับผมก็มีการติดซุ้มล้อไปให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ยก2นิ้วนะครับผมยกขึ้น2นิ้วติดปีกนกครับผมเป็น Profender นะครับผมติดปีกนกเรียบร้อยครับผมตัวนี้เห็นไหมครับเราสามารถติดเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Profender หรือว่า ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับผม สำหรับปีกนกครับโช้คของเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับผมตัวนี้ ครับเป็นโช้ค Profender ครับผม monotube ครับตัวนี้ครับติดไปให้เรียบร้อยสำหรับสายลุยโดยเฉพาะครับผมมาดูขนาดยางของเรานะครับผมขนาดยางของเรา 285 75 R16 นะครับผมลายแม็กเราสามารถเลือกได้นะครับผมตามใจชอบของลูกค้านะครับมีหลายลายให้เลือกนะครับผมเลือกสรรที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เลยนะครับผมมาดูด้านข้างครับด้านข้างของเราก็มีการติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้จะเป็นฟิล์ม80 รอบคันนะครับผมรอบคัน 80 แล้วก็หน้าเต็ม 80 ครับผมแล้วก็ติดกันศาสตร์ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ มีติดถ้วยรองกันรอยด้วยนะครับผมส่วนถ้วยกันรอยนะครับผมตัวนี้ครับเวลาถือกุญแจอะไรจะไม่โดนเนื้อสีรถนะครับผม safe เป็นอย่างดีครับผม เราติดสติกเกอร์ให้แล้วนะครับสติกเกอร์คันนี้ก็สามารถเลือกได้ครับลูกค้าชอบสติกเกอร์แบบไหนเช่นสติกเกอร์รักคนนู้นรักคนนี้ห้างร้านนี้ร้านห้างร้านนู้นก็สามารถสั่งเราได้นะครับผมมีแบบให้เลือกเป็นหลายร้อยลายเลยนะครับผมสติกเกอร์ของเรานะครับ ส่วนด้านข้างครับผมด้านข้างก็ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นบันไดข้างครับผมอันนี้ก็ทรง Hamer นะครับผมติดเพื่อความหล่อและดุดันสไตล์ออฟโรดต้องติดแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็พิเศษนะครับก็เวลาเราเปิดประตูครับไปจอดที่ มุมอับเนาะที่ด้านล่างก็จะมีไฟส่องครับผมเวลาเราเหยียบไม่เห็นโคลนอะไรก็สามารถเหยียบขึ้นได้สะดวกสบายครับผมมีไฟข้างล่างครับผมครับแต่งหล่อๆครับผมด้านหลังครับผมเป็น roll bar ครับผมเป็น roll bar ติดอย่างเท่ๆครับผมเรามี roll bar หลาย แบบให้เลือกมากมายครับผมเห็นไหมครับ roll bar สวยๆหล่อๆอย่างนี้สุดยอดมากครับผม นี่ครับก็สามารถเลือกได้ครับด้านหลังครับผมนี่ครับจะให้ดูตรงโช้คของเรานะครับที่ติดตั้งเพิ่มเห็นไหมครับโช้คของเราก็จะมีโช้ค Profender ครับผมแล้วก็ sub tank ด้วยครับผมตัวนี้ก็ในตัวนะครับอันนี้ก็ติดหล่อๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ช่วยซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้านหลังของเรานะครับก็จะติดครอบไฟท้ายให้ครับผมเป็นสีดำด้านนะครับทั้งสองฝั่งเลยครับผม แล้วก็ ตรงฝากระโปรงท้ายครับผมเราติดตั้งครอบฝากระโปรงท้าย FORD เป็นสีดำและแดงครับผมเราสามารถเลือกสีได้ครับไม่ว่าจะเป็นสีดำล้วนก็ได้นะครับหรือสีเดียวกับตัวรถสีแดงสีเขียวก็สามารถเลือกได้ครับผมมาดูด้านนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายครับผมแต่งเพื่อความหล่อและดุดันไม่เกรงใจใครก็ต้อง Hamer อันนี้แหละครับผมมี ห่วงลากจูงให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ลากได้ประมาณ3ตันเนาะแล้วก็มีไฟท้าย เขาเรียกว่าไฟถอยครับผมเป็น LED นะครับเวลาใส่เกียร์ถอยปุ๊บจะขึ้น LED ทั้งสองฝั่งนะครับผมแข็งๆอย่างนี้สุดยอดมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมรองรับเวลาปากนกแก้วหรือว่ามี ลากรถลากเรืออะไรก็สามารถรองรับตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับจะติดตั้งเพิ่มก็ได้นะครับผมตัวนี้และคันนี้นะครับก็จะแต่งแบบหล่อๆ ที่บอกนะครับผมสติกเกอร์มาจากโรงงานจะไม่มีแบบนี้นะครับผมอันนี้เราสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับคำว่า 4x4 นะครับเราติดตั้งเพิ่มสติกเกอร์ลายหล่อๆสวยๆอย่างนี้สามารถสั่งได้นะครับผมเรามี บริการให้ครับผม มาดูด้านในครับผม ด้านในของเรานะครับผมเป็นจอทัชสกรีนคอนโซลกลางครับผมเป็น 10.1 นิ้วนะครับผมตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมแล้วก็ Air นะครับผม Air ตัวนี้จะเป็นแยกซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิ 18-32 องศานะครับผมตัวนี้ แล้วก็เกียร์ครับผมเป็นเกียร์ manual นะครับผม6 speed ครับส่วนด้านล่างครับผมก็จะเป็น ปุ่ม 4 Low 4 High ครับผมเป็นขับเคลื่อน4ล้อเราสามารถขับเคลื่อน2ล้อก็ได้นะครับผมตัวนี้เนาะครับ แต่ส่วน พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับผมฝั่งซ้ายรับโทรศัพท์วางสายได้ตรงคอพวงมาลัยของเราได้เลยนะครับผมส่วนด้านขวาครับผมก็จะเป็นจอเวลาปุ่มปรับจอด้านหน้าครับผม เวลาคนขับเนาะก็จะเห็นจอด้านหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเห็นไหมครับสามารถ control ที่พวงมาลัยได้ครับผม ครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่ม ไฟหน้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับผมสามารถปรับตรงนี้ได้ครับผมที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ เบาะของเรานะครับผมจะเป็นติดตั้งเบาะหนังเรียบร้อยครับผมเบาะหนังแล้วก็ตะเข็บแดงครับผมตอนนี้เห็นไหมครับลงตัวรอไม่เกรงใจใครก็ต้องคันนี้แหละครับผม ชมคลิปของเราตอนเดียวโฟวิวเราไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับผมอย่าลืมนะครับผม ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับสามารถเซ็นไฟแนนซ์ฟรีครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมลูกค้าอยู่เหนือใต้ออกตกก็สามารถเซ็นได้ครับผมไปได้ทุกที่ครับทั่วประเทศนะครับผมอย่าลืมฝากเพจบ่าวแทนนะครับหรือช่อง YouTube นะครับ FORD พระนคร Channel นะครับผมเบอร์โทรของบ่าวแทนนะครับ063 546 2789 063 546 2789 โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ